สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะคะ วันนี้เรามีแนวทางวิ่งบนล่างอย่างละ 3 สูตรมาให้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์พิจารณา ย้อนอดีตให้รับชม สูตรคำนวณละ 7 งวดซ้อนสถิติ โดยแต่ละสูตรก็จะคิดคำนวณที่แตกต่างกันออกไป ผลลัพธ์อาจจะแตกต่างหรือเหมือนกันในบางงวด แต่ความเหมือนหรือความต่างก็ไม่ได้หมายความว่าจะมา หรือแม้แต่สูตรนั้นๆจะเดินในอดีต อนาคตก็ไม่สามารถที่จะบ่งชี้อะไรได้ เพราะว่า เราไม่สามารถทราบอนาคตได้นะคะ เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์และคิดค้นขึ้นเท่านั้น รับชมอย่างมีวิจารณญาณและสติ เริ่มการคำนวณทดสอบสูตรตั้งแต่ 16 มิถุนายน 66 นะคะ 8 72 และ 30 วันนี้วันที่ 21 แล้วเหลือเวลาอีก 9 วันก็จะสิ้นเดือนนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เข้าไปอีก 3 เดือน 3 เดือนถัดไปก็จะเป็นปีพุทธศักราชใหม่นะ 2567 ทุกท่านก็จะมีอายุเพิ่มมาอีก 1 ปี ไม่เว้นแม้แต่ดิฉัน แต่ละปีนี่ไวมากนะ ปกติเนี่ยแป๊บหนึ่งต้นปีแป๊บหนึ่งปลายปีแป๊บหนึ่งต้นปีแป๊บหนึ่งปลายปีเนาะ คนเราจะไม่ให้แก่ไปตามกาลเวลาได้อย่างไรล่ะคะนะ ฟังเสียงดิฉันแล้วมีการปรับเปลี่ยนมั่ง เสียงเปลี่ยนมั่งก็เป็นเรื่องปกตินะ เพราะว่าคนเราก็ไปตามวัย คุณมาฟังดิฉันตั้งแต่ 8 ปีที่แล้ว แล้วปีนี้ มันจะให้ใสเหมือนปีแรกที่เราเจอกันได้ไหม ได้ไงล่ะจ๊ะ <laughs> ฉันก็ว่าไปเหมือนกันเอาไว้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยนะ หลักสูตรที่ 1 ใช้หลักหน่วยบนคูณ2บวกหลัก10ล่าง แล้วก็บวก9คงที่นะคะ หลักหน่วยบนคูณ2 2 2 4 4บวกหลัก10ล่างเลข3ได้7 7บวก9ก็เป็น16ได้6นะคะ สูตรที่2เป็น two way นะ อันนี้เป็น1ตัวบนล่างนะคะ จะมาสูตรไหนจะมาบนมาล่างตรงไหนนี้ก็แล้วแต่นะ ตัวที่2หลักร้อยคูณ2 2 8 16 16บวกหลัก10บวกหลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่าง16บวก7ได้23 23บวก2ได้25 25บวก3ได้28นะคะ ก็ใส่8อ้าวไปทางไหนนะคะ2 8 16 16บวกกับ7ได้23 23บวก2ได้25 25บวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ ไม่ใช่หลัก10ล่างนะ25บวก0ก็ได้25เพราะฉะนั้นได้5สูตรที่3หลักร้อยเลข8บวกกับหลัก10บนคูณ2 2 7 14 8บวก14ได้22 22บวก4คงที่ได้26ได้6อันนี้ก็จะเหมือนกันที่เลข6แต่เลข6ตัวนี้มันเป็น two way ใช่ไหมคะ6 5 6นี่นะคะ 6มาหลักร้อยบน มาหลักหน่วยล่าง 5 มาหลักหน่วยบน ดังนี้เป็นต้นนะ ถัดไป หลักหน่วยบนคูณ2 5 2 10 10บวกกับหลัก10ล่างเลข1 10บวก1เป็น11 11บวก9คงที่เป็น20ได้เลข0พักไว้ สูตรที่2หลักร้อยคูณ2 2 6 12 12บวก0ก็เป็น12 12บวก5หลักหน่วยบน12บวก5เป็น17 17บวกหลักหน่วยล่างนะ17บวก6ได้23 23เราก็ใส่3ถัดมาหลักร้อยนะคะเลข6บวกกับหลัก10บน หลักร้อยบวกหลัก10บนคูณ2 6บวก0ก็ได้6 6บวก4คงที่ได้10ใส่0อันนี้ก็จะชน0นะ ออก5 3 0และ6 2ครั้งนี้ไม่มีโผล่มาล่างมาแต่บนคือหลัก10และหลักหน่วยบน ถัดไป หลักหน่วยบนคูณ2 0คูณ2ได้0 0บวกกับหลัก10ล่างเลข6ได้6 6บวก9เป็น15ได้5พักไว้นะคะ ถัดมาหลักร้อยคูณ2 5 2 10 10บวกหลัก10บนเลข3เป็น13 13บวกหลักหน่วยบน บวกกับหลักหน่วยล่าง13บวก2เป็น15ได้5เช่นกัน ถัดมาหลักร้อยนะก็คือเลข5บวกกับหลัก10บนคูณ2 3 2 6 5บวก6เป็น11 11บวก4คงที่เป็น15อันนี้เหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายนะไม่ได้ว่ามันจะเหมือนกันทุกงวดใช่ไหม เพราะว่า แต่ละหลักที่เราใช้เนี่ยมันเหมือนกันมันไม่ได้ผลลัพธ์มันจะย่อมไม่เหมือนกันทุกงวดเพราะว่าผลการคำนวณของทุกงวดมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเขาบังเอิญเขาเหมือนกัน ก็จะมาตรงนี้ตัวเดียวโดดๆนะ เพราะฉะนั้นคุณจะเอาไปจับคู่เซตยังไงไม่ได้นะสูตรวิ่งก็คือสูตรวิ่งนะคะ ไปใช้อย่างมีวิจารณญาณไปเปรียบเทียบอะไรก็ได้ของคุณ ทีนี้ เลื่อนไว้เผื่อ หลักหน่วยบนคูณ2 3 2 6ดูที่ดูดิฉันด้วยนะ3 2 6 6นะคะ3 2 6 6บวกหลัก10ล่างเลข1 6บวก1ได้7 7บวก9คงที่นะคะ7บวก9ก็เป็น16นะใส่6ไปก่อน สูตรที่2หลักร้อยคูณ2 4 2 8นะคะ4 2 8บวกกับหลัก10บนเลข5เป็น13 13บวกกับหลักหน่วยบนเลข3 13บวก3เป็น16 16มาบวกหลักหน่วยล่างเลข1เป็น17ใส่7ถัดมาหลักร้อยเลข4บวกกับหลัก10บนคูณ2 5 2 10 4บวก10ก็เป็น14 14บวกกับ4คงที่ก็เป็น18ได้8ทีนี้ออกอะไร ออก7 8 2และ6 7สังเกตว่าไม่มีตัวเหมือนเห็นไหมมันก็ไม่ได้เหมือนกันหมดทุกงวด ทีนี้ ฝั่งบนมีมาหลักร้อยและหลักสิบฝั่งล่าง มา6 7พอดี มาดูของงวดต่อไปหลักหน่วยบนคูณ2 2 2เป็น4นะจ๊ะ2 2เป็น4 4บวกหลักสิบล่างเป็นเลข6เป็น10 10บวก9คงที่เป็น19ใส่9พักไว้ หลักร้อยคูณ2สุดที่2 2 7 14 14บวกกับ8หลัก10บนเป็น22 22บวกกับหลักหน่วยบนเลข2เป็น24 24บวกหลักหน่วยล่างเลข7ก็เป็น31นะคะก็จะใส่เลข1ไว้ ต่อไปหลักร้อยนะคะก็คือเลข7บวกกับหลัก10บนคูณ2 2 8 16 7บวกกับ16ได้23 23บวก4คงที่ได้27ใส่7ไม่มีตัวเหมือนเห็นไหม งวดนี้โผล่มางวดเดียวโดดๆที่เหมือนกันทั้ง3ตัวข้างบนก็มีเหมือน2ตัวบ้าง ข้างหลังไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ ออก4 7 8และ91อันนี้นะ91นี่มาฝากฝั่งของล่าง พอดีส่วน เลข7มาที่ตำแหน่งของหลัก10บนเพราะเป็นสูตรที่แยกกันเพียวๆ1ตัวนะ แต่ละสูตรไม่อาจจะบอกได้ว่าอนาคตจะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใดนะคะ หลักหน่วยบนคูณ2 2 8 16 16บวกกับหลัก10ล่างเลข9 16บวก9ได้25 25นะ บวกกับ9ได้34ใส่4ไว้ ทีนี้มาตำแหน่งของหลักร้อยคูณ2 4 2 8 8บวก7เป็น15 15บวก8เป็น23 23บวก1เป็น24ใส่4เช่นกัน เหมือนโดยไม่ได้นัดหมาย หลักร้อยเลข4บวกหลัก10บนคูณ2 2 7 14 4บวก14เป็น18 18บวก4คงที่ได้22ใส่2อันนี้ออกอะไรออก8 1 2และ4 6ความเหมือนก็คือเลข4 4ตัวนี้มาที่ตำแหน่งหลัก10ล่างส่วนเลข2มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยบน อันนี้จะมาแบบโดดๆต่อไป เรามาดูของงวดถัดไปวันที่1ตุลา 2566นะคะ หลักหน่วยบนคูณ2หลักหน่วยบนเลข2 2 2 4 4บวกกับหลัก10ล่างเลข4 4บวก4ได้8 8บวก9ก็เป็น17สูตรสมการแรกพักไว้ สมการที่2หลักร้อยคูณ2หลักร้อยเลข8 2 8 16 16บวก1เป็น17 17บวก2เป็น19 19ข้ามมาบวกหลักหน่วยล่าง19บวก6ได้25ได้เลข5สูตรที่3หลักร้อยบนเลข8บวกกับหลัก10บนคูณ2 1คูณ2ได้2 8บวกกับ2เป็น10 10มาบวกกับ4คงที่เป็น14ได้4อันนี้ไม่อาจทราบได้ว่าจะเดินต่อหรือไม่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้น สูตรที่1เนาะ จดสูตรใช้หลักหน่วยบนคูณ2บวกหลัก10ล่างบวก9คงที่เท่ากับ x สูตรที่2หลักร้อยคูณ2บวกหลัก10บนบวกหลักหน่วยบนแล้วนำมาบวกหลักหน่วยล่างเท่ากับ x สูตรที่3ใช้หลักร้อยนะคะลืมใส่เครื่องหมายบวก บวกหลัก10บนคูณ2บวก4คงที่เท่ากับ x นะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ เดี๋ยวดิฉันเอาไว้ center ก่อนเนาะ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วทุกคนเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ไปทำงานนะบางคน บอกว่าไม่ได้หยุดหรอกเสาร์อาทิตย์ขายของก็เป็นกำลังใจขอให้ขายดิบขายดีนะคะตอนนี้เศรษฐกิจก็พลิกฟื้นแล้วล่ะเพราะว่า พวกโควิดอะไรมันก็ซาแล้วล่ะไม่มีใครพูดถึงแต่ก็เป็นนี่ก็ ปกติ ดิฉันตัวดิฉันนี่เป็นมาอยู่3รอบนะ3หรือ4จำไม่ได้แล้วตอนนี้ เพราะว่า ตอนแรกๆอ่ะเป็นอ่ะก็ไปหาหมออยู่ พอพักหลังแล้วเป็นแล้วโอ้โหรักษาเองเป็นหมอเอง <laughs> ฮะเขาบอกว่ามีเขาบอก แบบนี้แบบนี้โอ้ไปซื้อมากิน <laughs> ไม่เอานะคุณต้องไปหาหมอนะดังนั้นเนี่ย ก็ ขอให้สุขภาพของทุกคนแข็งแรงนะคะ หน้าร้อนหน้าฝนอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะเพราะว่าเชื้อมันไปกับอากาศ แต่ถ้าหน้าหนาวขึ้นมาก็ ไม่แน่เหมือนกัน ในกรุงเทพเนี่ย ดิฉันอยู่เนี่ยก็คือแบบว่า หน้าหนาวไม่ค่อยได้สัมผัสกับเขาหรอก ปีปีนึงอะถ้าไม่ได้ไปต่างจังหวัดนี่นะไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะ เสื้อกันหนาวนี่จะใส่เฉพาะไป ต่างจังหวัดนะคะเท่านั้นนะ แล้วช่วงนี้เนี่ยแบบว่า เมื่อก่อนดิฉันชอบเที่ยวเนาะ ทีนี้พอ มันร้อนนะคุณผู้ชม ไปนี่แบบ ไปทะเลก็ร้อนไปไหนก็ร้อน มีบอกว่า มีคนชวนไปแบบไปเที่ยวเขา แล้วดิฉันน่ะไปเที่ยวเขาเที่ยวดอยว่างั้น ดิฉันบอกว่าจะเอากี่เขาจะเอากี่ภูดอย บ้านดิฉันเนี่ยมีแต่เขามีแต่ภูดอย เสร็จแล้วเนี่ยเมฆหมอกหมอกนี่ดิฉันก็เจอมาตั้งแต่เด็กๆนะ ดิฉันเนี่ย สมัยก่อนเนาะดิฉันจะเล่าให้ฟังดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังแล้วใช่ไหมตอนเด็กๆเนี่ย สมัยดิฉัน เป็นเด็กประถมจริงๆเนี่ย โรงเรียนประถมเนี่ย รู้สึกจะป.1 ถึงป.5 หรือป.1 ถึงอะไรป.1 ถึงป.4 ป.1 ถึงป.4 เนี่ย จะอยู่ใกล้นิดนึง จะไม่กี่กิโลหรอก แต่ว่าในความรู้สึกของความเป็นเด็ก โอ้โหไกลมากแต่ตอนเป็นเด็กจริงๆแล้วก็คือตาจะไปรับไปส่ง ทีนี้ พอสักพัก อยู่ปอะไรไม่รู้ละเขาก็ให้ คนบ้านนอกอ่ะถึงจะได้คุณจะถึงจะได้รสสัมผัสของอิริยาบถนี้ ก็จะได้เดินไปเป็นหมู่คณะ ทีนี้เขาจะตั้งหัวหน้ากลุ่มสมัยก่อนเขาก็บอกว่า กลัวมันมีจริงๆอ่ะ แบบว่าแก๊งลักเด็กขโมยเด็กอะไรอย่างเงี้ย เวลาเดินไปโรงเรียนก็ให้เดินไปเป็นกลุ่ม นะพี่ที่ปสูงสุดก็จะพยายามเป็นหัวหน้ากลุ่มถือธงอ่ะเด็กๆก็ตามพอเราตามไปตามไปพอเห็นข้างทางริมข้างทางมีต้นพุทราพุทราก็จะมีพุทราเล็กกับพุทราใหญ่ พุทราเล็กก็เรียกว่าบัตตัน พุทราอ่ะไม่ใช่ พุทราใหญ่เรียกว่าบัตตันนะพุทราเล็กเรียกว่าบัตตันขอนะ พอมันสุก อันเล็กๆมันจะเป็นเม็ดดำๆพอใส่ปากแล้วมันก็จะหวานขึ้นมาอย่างเงี้ย พอเราเห็นเม็ดดำๆนะเขาเดินไปข้างหน้านะเดี๋ยวมีไปกับเพื่อนทีนี้ก็ มันก็มีอ่ะคนอื่นก็มีเหมือนกันแอบไปเก็บข้างทางเก็บใส่กระเป๋ากระโปรงนะ กระเป๋ากระโปรงนี่เดี๋ยวก็มีแต่หมากฝรั่ง เดี๋ยวก็มีอันนู่นนั่นนั่นอันนี้ยัดเข้าไปนะ เสร็จแล้วสมัยเด็กนี่ซักผ้าเองด้วย นะทีนี้ เดี๋ยวนี้เล่าให้ฟังเนาะ คุณจะได้รู้ไงบางคนน่ะมาดูดิฉันเนี่ยไม่เคยสัมผัสกับแบบนี้เพราะว่าคุณน่ะเกิดมาบน ความสุขสบาย คุณมาฟังแบบนี้อันนี้คือชีวิตจริงไม่ใช่ความไอ้นี่นะ แต่ว่าคุณฟังซะให้เป็นนิยายนะ ก็จะเก็บ พุทราเข้าใส่ เสร็จแล้วก็แอบกิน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  ทีนี้พอกลับบ้านปุ๊บ หน้าที่นะ ตั้งแต่เด็กเลยนะคุณไม่ใช่เรื่องแบบ ที่พูดโม้นะ ตั้งแต่ป.1 นะ ตักน้ำนะ หาบน้ำอ่ะคุณ ไม่มีก๊อก ไม่มี ประปาเข้าเขาเรียกว่าไม่มีการประปาเข้า ต้องไปตักน้ำจากลำคลองนะคะ พอสบายมาหน่อยก็ มีจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานเป็น เอากระติกน้ำแกลลอน แกลลอนนี่ก็ไม่ได้ซื้อนะ จะเป็นพวกแกลลอนน้ำมันเครื่องที่เขาเอาไปใส่พวกรถไถอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็จะไปล้างใส่ผงซักฟอกใส่น้ำยาอะไรให้สะอาดจนไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวนะ เสร็จแล้วเขาก็เอากระติกเหล่านั้นล่ะ มาใส่น้ำ เวลาใส่น้ำกรอกกระติกทำยังไง เวลาน้ำคลองนะ ให้มุดกระติกลงไป น้ำมันก็จะพุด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 พอมันเต็มมันก็จะปุ๊บน้ำมันก็จะไม่มี คือเขาเรียกว่าไม่มีโพรงอากาศ นั่นคือน้ำเต็ม เราก็ปิดฝา ไปสัก2กระติก เสร็จแล้วก็เอาใส่ตรงข้างหลังรถ แล้วก็มีเชือกเข้ามัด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  แล้วปั่น เอามาใส่ตุ่มอ่ะ คุณรู้ว่าบ้านหลังหนึ่งอ่ะมีกี่คน อย่างดิฉันน่ะตักใส่สองหลัง ฉันตักใส่บ้านยายกับตักใส่บ้านตัวเองนะ ดิฉันรู้สึกโอ้โหเหนื่อยมาก แต่ไม่มีใครบอกนะ เขาบอกครั้งเดียว คนสมัยเก่าเนี่ย พ่อแม่บอกครั้งเดียว จำแล้วก็ทำทุกวันเป็นกิจวัตรประจำวัน ตื่นเช้ามาเนี่ย เสาร์อาทิตย์ กวาดบ้านเนี่ยนะ กวาดจนเกลี้ยงแล้วก็ถู กวาดเช้ากวาดเย็นด้วยนะคุณผู้ชม กวาดเช้าเย็นเช็ดถูบ้านเนี่ย เช้าเย็นเนี่ยเป็นกิจวัตร เสาร์อาทิตย์ก็ต้องซักผ้า เอาผ้าไปซักที่คลอง จะมีแปรงสักหนึ่งอัน แล้วก็มีผงซักฟอก เวลาถู เวลาแปรงเนี่ย ก็จะเอาเสื้อเนี่ยไปพาดกับ เขาเรียกว่าตรงขอบของกระบะ ของแม่น้ำอ่ะ มันจะเป็นปูนซีเมนต์ แล้วเราก็ถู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 สะอาด นะ ใครซักผ้าสะอาดก็สะอาด ใครมั่งไอเราเป็นเด็กก็สะอาดมั่งไม่สะอาดมั่งว่านะ <laughs> พอโตมาสักป.6 ถึงป.5 ป.6 ปั่นจักรยานไปโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งจะไกลไปประมาณ3 โลหรือไงเนี่ยแหละนะ โอ้มีการขี่จักรยานตกคลองด้วยตอนนั้นน่ะดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังอยู่ เสร็จแล้วเนี่ย ว่ายน้ำนี่น่าจะเป็นครึ่งไม่เป็นครึ่ง คือว่ายไม่เป็นหรอก แต่รู้ว่าเบสิกของการว่ายน้ำก็คือต้องดีดขาและว่ายมือ แต่ตอนลงไปนี่ไม่รู้สึกตัว แล้วมาเกาะสระได้ยังไงก็ไม่รู้สึกตัว ก็รอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะ สมัยก่อน แล้วทีนี้ พอมาไปเข้า เขาเรียกว่าเข้า สู่วัยรุ่นแล้ว ก็ เรียน มหาลัย เรียนเขาเรียกว่าไฮสคูลเนาะ ทีนี้ก็ขี่มอไซค์ไป ขี่มอไซค์ไปได้สักพักหนึ่ง เขาก็กลัวเป็นอันตรายก็ไปอยู่หอพักหญิงทีนี้ก็อยู่หอพักหญิงทีนี้ นะคะอยู่ใกล้กับ ไอเขาเรียกว่ามหาลัยแล้วโรงเรียน ไม่เท่าไหร่ แต่เดินไปไม่ถึงกิโลนะอยู่ติดกันนั่นแหละไม่กี่ร้อยเมตรนะคะก็สบายหน่อยนะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเล่าแค่นี้ก่อนพอสังเขปนะบางคนอาจจะไม่เคยได้สัมผัสเลยเสร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า สมัยก่อนเนี่ยคนสมัยนี้ไม่เคยได้เห็นไหม ก็จะมีเตารีดเตารีดก็จะเป็นเตารีดเหล็กใส่ถ่าน ถ่านนี่ก็จะเป็นถ่านที่เวลาเราทำนึ่งข้าวแล้วอ่ะ ไม่ใช่จากตัวถ่านนะเป็นถ่านที่มาจากฟืนนะด้วยซ้ำนะสมัยก่อน แล้วเราก็เอามาใส่ ในเตารีดปิดฝา ทีนี้เราก็มารีด แล้วตอนเป็นเด็กไม่รู้ว่าร้อนไม่ร้อนยังไงนะหน้าไปหน้าไปมีขาดด้วยนะพอขาดแล้วทำยังไงรู้ไหมซื้อใหม่ก็ไม่มีเงิน ก็ต้องเอาผ้าสีเดียวกันอะมาชุนให้อะ <laughs> นะ ปีหนึ่งอะถึงจะได้รองเท้าใหม่หนึ่งคู่ถึงจะได้ชุดนักเรียนใหม่ชุดเนตรนารีใหม่หนึ่งชุดนะ อันนี้คือของคนบ้านนอกสมัยก่อนสมัยเก่านะจริงๆนะคุณผู้ชม ใครมีพี่มีน้องเนี่ยคนเป็นน้องจะไม่ได้ซื้อชุดหรอกก็จะต้องใช้ของพี่เขาเรียกว่ามรดกตกทอด แล้วสมัยก่อนของเราเนี่ยก็คือเรียนหนังสือก็คือหนังสือมานีมานะ วิลาปิติเจ้าจ๋ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม หนังสือของพี่ก็จะตกเป็นของน้องนะคะยังดีหน่อยฉันเป็นพี่นะคะ ดิฉันก็จะได้หนังสือเป็นคนแรก ดิฉันก็จะได้คอมพิวเตอร์เป็นคนแรกนะดิฉันเคยเล่าให้คุณฟังใช่ไหม สมัยเมื่อ โอ้เท่าไหร่เนี่ย30กว่าปีก่อนนะ คุณคิดย้อนหลังไป30กว่าปีก่อน ดิฉันน่ะ มีคอมพิวเตอร์สีเครื่องแรกในตำบล <laughs> เสร็จแล้วก่อนดิฉันจะได้อ่ะ เขาบอกว่าจะมาส่งพรุ่งนี้อย่างนี้วันนี้อย่างนี้ใช่ไหมฉันก็จะนั่งรอจนแต่เช้าทีนี้เขาไม่มา จนถึงเย็นดิฉันก็ร้องไห้แต่ดิฉันไม่เป็นคนไม่โวยวายนะก็จะปิดห้องเงียบล็อกกลอนใส่ประตูเขาเรียกกินข้าวก็ไม่หิว ไม่หิวแต่ไม่มีแบบว่า แต่ไม่มีแบบเหมือนเด็กก้าวร้าวสมัยนี้ว่า ไม่หิวไม่กินไม่มีนะก็คือแบบ ไม่หิวค่ะไม่หิวเจ้ากินเถอะไม่หิวไม่อยากเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นแบบนั้นอ่ะ พอมันไม่หิวสักสองสาม สองมื้อสามมื้อนี่เขาก็สนเขาก็ เคาะใหญ่เลย <laughs> เป็นอะไรว่างั้น เปิดเดี๋ยวนี้ว่างี้เปิดมาเนี่ยน้ำหูน้ำตาไหลพากพากพากว่าเป็นนะอย่างนี้น้องเป็นนะอย่างนี้ปี้อีว่านะ ก็รอโน้ตรอคอมพิวเตอร์มันยังไม่มานะทีนี้เขาก็เลยไปตามกว่าจะมานะคะ สมัยก่อน 30 ปีที่แล้ว คอมพิวเตอร์เครื่องแรกของดิฉัน ราคาพร้อมกับเครื่องปริ้นดอท นะ ถ้าพูดถึงคุณสักคนรวยสมัยก่อน คุณก็จะบอกว่าขี้ประติ๋วในชีวิตคุณ ไอ้นั่นน่ะเป็นของที่ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของดิฉัน เพราะดิฉันเป็นคนบ้านนอก แล้วไม่มีนะคะ ดิฉันได้สิ่งนั้นมา 30 กว่าปีที่แล้ว โอ้ยนะคะ จำได้เลย 40,000 กว่าบาท ประมาณ 45,000 หรือ 46,000 นี่แหละ คอมพิวเตอร์พร้อมกับเครื่องปรินเตอร์ 40,000 กว่าบาท ไม่ได้ผ่อนนะ เป็นเงินสดด้วย เพราะผ่อนไม่ได้ เพราะว่า อะไรนะ เขาเรียกว่าสมัยก่อนมันไม่มีแบบนี้มั้งนะ มันไม่มีแบบสมัยปัจจุบันมั้งที่แบบว่ากู้อะไรอย่างนี้มั้งนะ ก็คือรู้สึก อันนี้ดิฉันเล่าให้คุณฟังด้วยความตื่นเต้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เวลาไปโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย กระเป๋านักเรียนนี่นะซื้อครั้งหนึ่งนี่นะ ได้ตั้งแต่ป.1 จนถึง คือป.1 ถึงป.6 เนี่ย คุณจะได้กระเป๋าอย่างมากก็คือ3ใบ แค่นั้นนะคะ ไม่ได้ซื้อทุกปีนะ <laughs> สมัยนี้ก็คือปีละอัน ปีละ2อัน ปีละ4อัน 5อัน มีกระเป๋าเป็น10อ่ะ ต่อปีนะ เสื้อเนี่ย อันนี้ฉันพูดตรงๆ เหมือนลูกเลยฉันเนี่ย เสื้อเนี่ย จะให้พูดก็ว่าโม้นะ เป็นพันกว่า ตัวนะ เฉพาะเสื้อเนี่ย จะ 2,000 หรือเปล่า <laughs> ปวดหัว เสร็จแล้วเนี่ย พออันไหนที่ไม่ใช้ใช่ไหม ดิฉันเคยเอาไปบ้านนอก คนบ้านนอกเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่นี่นะ เขาก็ไม่เอา <laughs> คนบ้านนอกเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้ ยกเว้นบางอัน อย่างเสื้อดิฉันเนี่ย บางตัวมันมียี่ห้อเนี่ยเขาก็เอา แต่ถ้าอะไรที่ก้ำกึ่งๆแบบ แบรนด์ไม่ค่อยมีแบรนด์เท่าไหร่เขาก็ไม่เอา ทีนี้ เขาก็จะคัดมา ใส่ถุงดำ อันไหนไม่ใส่ก็จะใส่ถุงดำ เมื่อก่อนน่ะ น้องหมาน่ะ จะต้องซื้อ คือไม่เคยซื้อผ้าหรอกนะ ถ้าซื้อผ้านี่ซื้อผ้ามาเช็ดนี่ คงจะเปลืองน่าดู เสร็จแล้วไม่เคยซักเลยนะ ผ้าน้องหมาเนี่ย เปื้อนปุ๊บ 2-3 วันทิ้ง 2-3 วันทิ้ง <laughs> ป่านนั้นยังใช้ไม่ทันนะในผ้าเก่าๆอีผ้าเก่านี่ใช้ไม่ทันนะคะท่านผู้ชมพอพูดตรงๆผ้าเก่าที่มาเช็ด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 น้องหมาใน 5-6 ตัวเนี่ย ใช้ไม่ทันค่ะ เพราะว่าอะไรมันเยอะเกินส่วนมากก็จะเป็นของบุตรนะคะ ของลูกสาวอ่ะขอบพระคุณมากที่รับชม คลิปนี้เล่าให้ฟังอ่ะ capture สูตรนะ ตามนี้นะสมการ ดังนั้น พูดไปยาวเวลาคุณฟังคลิปวิดีโอแล้วก็ถ้าไม่อยากฟังก็ปิดคลิปนะจ๊ะ <laughs> เอาไว้เท่านี้ก่อน วันนี้เสียงแหบแล้วเนี่ย โมแต่โมเนี่ย สวัสดีค่ะ